ศิวาลัยพลัสวังตะเคียน ตามหาบ้านในฝันต้องที่นี่
มีครบทั้งบ้านชั้นเดียว 2 จอด
บ้าน2ชั้น2จอด
แล้วก็บ้าน2ชั้น 3 จอด
จอดกันได้สบายๆ ไม่ว่าจะรถเล็กหรือว่ารถใหญ่
อาจจะพาไปชมบ้าน type ใหญ่สุดกันเลย
ห้องนั่งเล่นกว้างขวางจุใจเพดานก็สูงมาก
หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่าง
เหมาะกับทุกกิจกรรมครอบครัว
ไม่ว่าจะดูหนังหรือจะออกมาปาร์ตี้ข้างนอกก็เอาอยู่
บาร์ข้างหลังนี้ก็แถมให้ในตัวบ้านไปเลย
โคตรดูดีอ่ะ
เขามีห้องครัวมาให้ด้วยนะ แถมมีพื้นที่ทำเคาน์เตอร์บาร์ได้สบายๆแบบนี้เลย
อย่างกว้าง แต่ถ้าใครชอบจัดพอชั่นใหญ่
อยากจะต่อเติมก็ไม่ต้องห่วง
ยังมีพื้นที่ด้านหลังอีก ใหญ่มาก
ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง
ก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้ง
สุขภัณฑ์แบรนด์คอตโต้
และมีหน้าต่างระบายอากาศ
แป๊บเดียวพื้นก็แห้งละ
บันไดก็กว้าง
เข้ามุมรับแสงธรรมชาติ
จัดพื้นที่ได้ง่ายๆแล้วก็ห้องน้ำอีก
หลังนี้ด้านบนจะมีอีก 3 ห้องนอน
3 ห้อง
ที่นี่ไม่ได้ใหญ่แค่บ้านนะ
ส่วนกลางก็ใหญ่ไม่แพ้กัน
มีสระว่ายน้ำ
ฟิตเนสลอยฟ้า
อย่างเวอร์
มี co-working สุดชิลให้นั่ง ทำงาน
EV Charger สำหรับลูกบ้าน
สนามเด็กเล่นสำหรับคุณหนู
รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ๆสวนสาธารณะขนาดใหญ่
ดูถึงตอนนี้ก็คิดว่าแพงละสิ
แต่บอกเลยว่าราคาไม่แรงอย่างที่คิด
ซื้อบ้านเนี่ยก็เหมือนซื้อคุณภาพชีวิต
โอกาสมาถึงแล้วรีบมาจองให้ทันก่อนหมดโปรนะ